ต้อนรับเลยนะคะขบวนขันหมากของเจ้าบ่าวค่ะขอเชิญค่ะ
เจ้าบ่าวมาเต็มหมดเลยทั้งขันหมากทั้งอะไรรู้สึกใหญ่โตมากเลยรู้สึกยินดีมากเลย แม่เล็กไม่รู้อยู่ตรงไหนนะคะ
มากครับ
ค่ะถ่ายรูปนิดนึงนะคะเป็นการเชิญขันหมาก
นี่ ใช้พื้นที่แห่มาจากนะครับสระว่ายน้ำของ โรงแรมโกลเด้นซิตี้ ให้กับนะครับ
ได้ไหมลูก
เรียกว่า
เช่นนั้นค่ะ
เทวดาตัวน้อยๆนะครับ เทวดานางฟ้าน้อยนะครับ
อีกหนึ่ง
ที่มาต้อนรับเจ้าบ่าวครับ
น่ารักมากๆเลยค่ะ
คุณ
คาถาบูชาเมีย
อรรถพลนินศรีครับ
รักเมียต้องอดทนต้องเป็นคนเคารพเมีย รักเมียต้องส่งเสียอย่าให้เมียต้องสงสัย รักเมียต้องรักเดียวอย่าได้เที่ยวไปรักใคร รักเมียต้องทำใจถึงอย่างไรเธอก็เมีย มันยาว
เนี่ย
รักเมียอย่าขี้เหล้าถ้าเมียเหงาเราจะลิเราจะ
อ่าเราจะเลีย เอ๊ะ เออออกออกมันจะออกสิ
จากพอดี พอเธอมาลองมาแต่งเลย มาฉากเพลงเรือได้มาไอ้ ร้องหนาเราทำไปยังหาปีเย็นสองทีก็เอาวันที่แค่เรา โอ้ยเพลง
โอเค
Was her primary school School โรงเรียนตอนประถม
ได้เลยค่ะคุณแม่อวยพรกลับได้เลยค่ะ ขอให้คุณพ่อแม่ ชน ข้าจะช่วยอำนวยพร พร้อมด้วยองศา กราบคุณแม่ของทางฝ่ายเจ้าบ่าวหรือว่าคุณโอมค่ะขอเรียนเชิญคุณแม่โอบกอดลูกทั้งสองคนได้เลยค่ะ คุณแม่ค่ะนับถือนะคะเป็นญาติผู้ใหญ่เป็นเฒ่าแก่ค่ะ คุณพ่อคุณแม่เฒ่าแก่ยิ้มค่ะ สวยงามกราบอยู่บนตักของคุณโอมได้เลยค่ะ กราบช้าๆคุณโอมนะคะประคองน้องไว้ค่ะ เช่นนั้นค่ะ อะไรนะคะ เจ้าบ่าวหอมคิ้วเจ้าสาว คุณโอม อ่ะเสียงหน่อยค่ะเสียงหน่อย ขอเรียนเชิญค่ะ ยิ้มไว้นะคะ มองหน้ามองตากันไว้ค่ะ
หวานเจี๊ยบใจเย็นโอเคค่อยๆใส่ค่อยๆใส่ค่อยๆสวม อมชี้เข้าไปนิดนึงอมชี้เข้าไปนิดนึง
เช่นนั้นค่ะเสียงประมือดังๆด้วยค่ะมีแหวนที่นิ้วนางข้างซ้ายแล้ว